สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กินส้มตำนำกันเด้อจ้าเด้อ ตำใส่มะกอกจ้า โอ้แต่แซ่บค่ะ ตำใส่มะกอกค่ะ เห็นบ่คะมันจะเป็นน้ำออกแหลน้อยนึงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าใส่มะกอกค่ะ อันนี้ตำใส่มะกอกเด้อจ้า แซ่บๆค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เผ็ดค่ะ เผ็ดมากเลยไม่มีผักเลยค่ะแบบกระทันหันอยากก็เลยมาตำกินค่ะ พี่มาจ้ามากินนำกันจ้า ได้มะกอก มะกอกยังออกสี บ้านแต่สุกเลยค่ะยังออกสีเขียวอยู่ค่ะ มาค่ะ แต่ว่าหัก เอามาตำน่ะบ่ฝาดค่ะ มาจ้ามากินนำกันค่ะ ฝนตกจ้ะบ่ทราบว่าทางอื่นฝนตกบ่ อยู่นี่ฝนตกค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ